งานนี้แม่แพทประกาศข่าวดีหลังเฝ้ารอลุ้นทุกวันแม่แพทแจ้งข่าวดีทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มน้อยอย่างน้องเรสซิ่งในวัย 6 ขวบด้วยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าทางด้านของแม่แพทเองก็เก่งมากๆเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดเลี้ยงลูกชายเพียงคนเดียว อย่างน้องเรสซิ่งในวัย 6 ขวบ แม่แพทประกาศข่าวดีที่ทำเอาน้ำตาไหลลั่นลุ้นกันทุกวัน อีกหนึ่งลูกชายดาราดังที่หล่อและพัฒนาการดีมากๆค่ะ ต้องนึกถึงน้องเรสซิ่งเลย ลูกชายของแม่แพท ณปภาและเบนซ์อัครกิจค่ะ เราเห็นพัฒนาการความน่ารักของเรสซิ่งกันบ่อยครั้งนะคะ ผ่านทางโซเชียลแม่แพท ล่าสุดแม่แพทเผยภาพความประทับใจโมเมนต์ที่พี่เลสของเราอยู่ในวัยอนุบาล 3 ตอนนี้เรียนจบแล้วค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ แม่แพทเขียนว่าเป็นโมเมนต์ที่ประทับใจของน้องเรสซิ่ง จบอนุบาล 3 แล้ว โอ้ยในที่สุดนี้ลุ้นทุกวันแม่แพทเองหอบช่อดอกไม้ไปแสดงความยินดีกับลูกชาย ต้องบอกว่าเก่งทั้งแม่และลูกเลย เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยค่ะ